ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะกับหน้าเกมโปรดของเจ๊จ้ะพี่จ๋า Lucky Neko หรือแมวเป้ากับทุน170 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า170 บาทนะอันนี้ก็เป็นการเติมครั้งที่ 5 แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับค่ำคืนนี้เพิ่งจะ สองทุ่ม 11แต่เติมไปแล้ว 5 รอบกับเติมนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะมาดูวันนี้170 บาทของเราในเวลานี้จะไปในทางทิศไหนนะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวเริ่มเกมกันเลย auto ยาวๆจ้ะพี่จ๋านะ ก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนาะก็ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเด็กๆดูได้ก็แค่กดไลค์คลิปแล้วก็กด subscribe ช่องด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าใครที่ยังไม่กด sub เนาะแล้วก็อีกเรื่องนะจ๊ะพี่จ๋านะเจ๊มีช่องใหม่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าชื่อว่านิดหน่อย PV ฝากไปอุดหนุนสนับสนุนด้วยการกด subscribe ช่องนะจ๊ะติดอ่างแล้วล่าสุดพูดผิดๆถูกๆนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะมา เมื่อวานไม่ใช่ วันนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวช่องใหม่เขาจะลงเกมแล้วนะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเจจะหมดรอบนี้แล้วเจจะไปเล่นเกมอะไรต่อนะจ๊ะพี่จ๋าไปติดตามได้ที่นิดหน่อย PV เด้อพี่น้องนะ มาดูกันว่าวันนี้ลัคกี้ยายเอ่ย เอาสวยๆได้ไหม ขอแบบสวยๆอ่ะสักทีอ่ะมาแบบปังๆอ่ะได้ไหม หรือยังไง มาจ้าดอกนี้ โอ้ my god โอ้ my god ใครที่เผลอเข้ามาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าก็ขอบคุณอย่างยิ่งที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋านะ มา ยังไงก่อน วันนี้มันเอียง วันเสาร์ แต่ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยจ้ะพี่จ๋าตั้งใจว่าวันนี้จะออกไปปาร์ตี้ก็ไม่ได้ออกเนาะเพราะว่าโอ้ยเบื่อเหนื่อยนั่งนานเหนื่อยยืนนานก็เหนื่อยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยว มานั่งเล่นเกมดีกว่า เนาะหาทุนดีกว่าเผื่อจะร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะจ๊ะพี่จ๋านะใครมีสูตรดีๆมีอะไรดีๆก็ฝาก บอกเจ๊หน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะถือว่าแบบบอกบุญกันนะจ๊ะพี่จ๋าด้วยการบอกกันแล้วก็แบบเดี๋ยวเจ๊จะไปตามไม่ใช่ได้หรอก นะ ก็แบบไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ถ้ามีช่องทางดีๆเจ๊ก็จะพยายามแบบ ทิ้งไว้ให้นะจ๊ะพี่จ๋าหรือสามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าจะทัก Facebook ใต้เมนต์ได้นะทักมาถามได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะป้า โอ้โหตอนนี้รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋ามาแล้วจ้าเมกะของเรา ซูเปอร์มาแล้ว114ป่ะสวย เอาอีก เมื่อวานก็เพิ่งได้ จะ ติดอ่าง <coughs> สำลักน้ำลายเจ๊พี่จ๋านะจะบอกว่าเมื่อวานได้เจ้าใหม่มาเล่นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็สามารถตามกันได้อยู่นะจ๊ะ นะ ก็ ลองดูลองมีอะไรหลายๆ อย่างไว้เล่นนะจ๊ะพี่จ๋าหรือใครไม่ถูกจริตกับแมวเป้าก็ไปดูเกมอื่นนะหรือใครอยากเห็นเจ๊เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้ก่อนแต่จังหวะนี้ฟรีเกมฟรีใจเบส2เอามา ไปให้ทุกทิศทั่วแดนเลยป่ะ ปาบเขาให้นี่แน่9บาท60เจมา6บาทจ้ะพี่จ๋า very good very good โอเคสวย11บาทตื่นเต้นไว้ก่อน อุ๊ยดอกนี้ต้องโอ้ย677บาทพี่น้องมา มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ถูกแล้วไปจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจก็ไม่ผ่อนเจนนะจ้ะพี่จ๋า super mega 692จากพี่น้องสุดยอดยังมีลุ้นต่อมา ว่าจังได สามารถคอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวระหว่างวันได้นะจ๊ะพี่จ๋าหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้เด้อพี่น้องนะหรือแบบข้องใจอะไรกับเจ๊ก็นะคอมเมนต์มาคุยกันนะนะซัน feel นักเลงเวอร์ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาให้ลุ้น แต่ไม่ได้หรอก จริงมันชอบให้ลุ้นแบบนี้แหละแต่มันก็ไม่เคยจะได้ให้หรอก มา ลีลาก็ไม่จะได้ A มาก่อน21บาทแต่พี่จ๋ามา มา มา Oh my god Oh my god โอเคจ้ะพี่จ๋า10ยกฟรีๆของเราจ้ะพี่จ๋าอุ้ยตอง7สวย ถือว่าสวยมานี่สวยนะจ๊ะพี่จ๋าปะเริ่มเลยเอาอีกเริ่มเลย ออโต้เรายาวๆยังไม่หมดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ บาปไป จัดต่อพี่จ๋ามาดีสวย เลิศอยู่พี่น้อง ดอกนี้ยังไงมาให้ลุ้นอีกแล้วมาให้ลุ้นอีกแล้วต่อเนื่องแต่ไม่ลงจะพี่จ๋าปะ เอามาอย่ามาลีลาอย่ามายึกยักอย่ามา สวยจ้าพี่น้องนะมายังไงอันนี้ยังไง ปาไป76รอบนี้ยังไงรอบนี้ยังไงจ้าพี่น้อง บอดได้จ้า ให้มันจบที่ super mega ลุ้นตั้งนานแต่แบบไม่ได้เข้า free game อีกแล้วไม่เป็นไรจะพี่จ๋านะแต่ได้ super mega มาอยู่ มา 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 หยุดจ้าหยุดจ้า เออ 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 ยังไงก็18 บาท โอเคไหม ใบพัดใบใจ3 บาท โอเค ไม่ถึงบาทก็แล้วแต่ กองมา6 บาท สวย ดอกนี้เหรอจ๊ะ ดอกนี้เหรอจ๊ะ ดอกนี้ว่าไงเอ้ย มา มา ปรับเปลี่ยนบ้างจะพี่จ๋ามา สัก10โยกไปเลยปะ ข้ามไปไกลนะ ยังไงก่อน นี่แน่ โอ้ my god บ่ได้เลย ตรงนี้ว่าไงจัดไป20 บาทมา หมุนลบคูณหารแล้วได้อยู่มาต่ออีกต่อเนื่องคอมโบไหมไปจบ 58 บาทเดี๋ยวพี่จ๋ามาเอาอีกสิวะสัก10ออโต้มา หยุดจ้าหยุดจ้า หยุดจ้าหยุดจ้ายังไงเอ่ยมาสิ ยังไงก็ขอแบบ เบิ่มเบิ่มปะ มา10โยกปะ เริ่มเลย ดอกนี้ให้ไหมจะให้ไหมป้าให้113 บาทสวย โอเคพี่น้องพระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด117 บาท โอเคไปต่อหรือพอซ้ำนี้ หมดออโต้นี้เจ๊ว่าจะหยุดก่อนดีกว่า นะ เล่นแต่พอหายากนะอย่าไปจริงจังกับมันหลายกลัวไม่ได้จะเสียใจเอานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ โอเคเจ๊พี่จ๋าเจ๊ว่าจะพอสำนี้ดีกว่าเล่นแต่พอหายอยากตัวเองนะจ๊ะพี่จ๋าเล่นแต่พอให้นอนหลับอย่าไปฟุ้งซ่านอย่าไปคิดเยอะกับเรื่องพวกนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่ามันคือเกมเนาะก็มีได้มีเสียถ้าเล่นได้ก็ดีใจด้วยเล่นได้เจ้าไหนอะไรยังไงก็แบบบอกเจ๊ด้วยเด้อถือว่าคนกันเองนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ทำมาหากินหาเงิน เหมือนกันเล่น แต่ว่าแนะนำให้เอาเงินเย็นมาเล่นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแบบ เราจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองนะจ๊ะยังไงวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวเจอกันได้ที่นิดหน่อย PV นะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวจะไปทำคลิปลงอีกช่องนะช่องใหม่ฝากสนับสนุนด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะแล้วเจอกันจ้า